สวัสดีค่ะ แคทส์ ดอท คอม คือธุรกิจเครือข่ายสีขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่น่าทำที่สุดในโลก ทำไม แคทส์ ดอท คอม จึงน่าสนใจมากๆ ดิฉันจะเล่าให้ฟังค่ะ เริ่มต้นที่ประเทศญี่ปุ่นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บริษัท แคทส์ ดอท คอม ประเทศญี่ปุ่น หรือ แคทส์ ดอท คอม Japan ได้ก่อกำเนิดขึ้นผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร กลุ่มเบต้ากลูแคน หนึ่งสามหนึ่งหก มียอดขายดีอันดับหนึ่งมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน จนถึงปัจจุบันกว่า สอง ทศวรรษ ธุรกิจ แคทส์ ดอท คอม เติบโตและได้ขยายไปในหลายประเทศ ปัจจุบัน แคทส์ ดอท คอม Japan มีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบริษัท Share World การเติบโตมั่นคงมีปัจจัยสนับสนุนดังนี้ หนึ่ง มีทีมผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์และมีประสบการณ์ สอง มีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตนเอง ชื่อโรงงาน Aureoho อยู่ที่เมืองชิบะ ประเทศญี่ปุ่น สาม ผลิตสินค้าคุณภาพสูงได้มาตรฐานระดับโลก สี่ สินค้าแต่ละรายการตอบสนองความต้องการด้านการดูแลสุขภาพที่เห็นผลได้จริง ห้า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลุ่มเบต้ากลูแคน หนึ่งสามหนึ่งหก มีงานวิจัยรองรับ และได้รับการรับรองจากสถาบันวิจัยชั้นนำระดับโลกมากมาย หก เมื่อสินค้ามีคุณภาพสูง ใช้ดี มีการบอกต่อ มีการสั่งซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง เจ็ด มีระบบธุรกิจที่สนับสนุนการสร้างรายได้ให้สมาชิกตัวแทนจำหน่าย อย่างโปร่งใส ชัดเจน และยุติธรรม และนี่คือปัจจัยที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของธุรกิจ แคทส์ ดอท คอม แบบยั่งยืน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ธุรกิจ แคทส์ ดอท คอม ได้เปิดดำเนินการในประเทศไทย สำนักงานใหญ่อยู่ที่ชั้น สี่ อาคาร Imperial ลาดพร้าว กรุงเทพ มีการแนะนำผลิตภัณฑ์ผ่านระบบเครือข่ายตัวแทนจำหน่ายมาอย่างต่อเนื่อง ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นและขายดีมาอย่างยาวนานได้แก่ หนึ่ง Maho Maho คือสารเบต้ากลูแคน หนึ่งสามหนึ่งหก เป็นสารอาหารตามธรรมชาติที่ได้จากการเพาะเลี้ยงยีสต์ดำ สายพันธุ์ Aureobasidium มีความปลอดภัยสูง ไม่มีสารเคมีปนเปื้อน ผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Maho ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันโรค สอง ไวท์ครอส เป็นแคลเซียมคุณภาพสูงที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลิตมาจากปะการังแถบเกาะโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น ไวท์คลอสเป็นมากกว่าแคลเซียม เพราะสามารถลดการเกิดอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคมะเร็งได้อีกด้วย สาม Maho เอส จี ผลิตภัณฑ์สำหรับการลดไขมันควบคุมน้ำหนัก สี่ Cassis Oreo ผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลดวงตาและผิวพรรณ ภายใต้สโลแกน ผิวสวยตาใสด้วย Cassis Oreo ทุกท่านคะ แคทส์ ดอท คอม มุ่งเน้นการรักษามาตรฐานทางด้านการผลิตสินค้าคุณภาพสูง ใช้แล้วเห็นผล การจัดจำหน่ายผ่านทางระบบสมาชิกที่ครอบคลุมทั่วประเทศ รวมทั้งการให้ความสำคัญในการบริหารจัดการ โดยยึดหลักซื่อสัตย์โปร่งใสยุติธรรม เรายินดีต้อนรับทุกท่านที่มองเห็นโอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายสีขาวไปกับ แคทส์ ดอท คอม สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากผู้ที่แนะนำและเปิดโอกาสให้ท่านได้รู้จักกับ แคทส์ ดอท คอม นะคะ